จระเข้จากสัตว์ร้ายกลายเป็นทรัพย์ ฟ้าใสจำข่าวท่วมเมื่อปี 2554 ได้ไหมนั้นได้ข่าวว่ามีจระเข้หลุดออกจากฟาร์มมาเยอะแยะเลย
จำได้สิต้นกล้าอยากจะรู้เรื่องอะไรหรอ
ก็ต้นกล้ารู้สึกว่าจระเข้เป็นสัตว์ดุร้าย ออกจะน่ากลัวขนาดนั้น แล้วทำไมคนถึงเอามาเลี้ยงกันเยอะแยะเลยล่ะ
ต้นกล้าไม่รู้หรอว่าจระเข้ก็เป็นทรัพยากรชีวภาพที่สำคัญชนิดหนึ่งเลยเชียวนะ แถมยังมีโอกาสที่จะกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจในอนาคตอีกด้วยล่ะ
จระเข้เนี่ยนะ น่ากลัวจัง
ถ้าย้อนหลังกลับไปสัก 50-60 ปีก่อน ก็คงไม่มีใครคาดหรอกว่า การเลี้ยงจระเข้จะกลายมาเป็นธุรกิจที่สร้างมูลค่าอย่างมหาศาลในปัจจุบันนี้ เริ่มต้นจากที่สมัยก่อน ตอนที่ประเทศไทยเริ่มมีการค้าขายกับต่างประเทศ ราวๆปลายทศวรรษที่ 20 สินค้าพื้นเมืองต่างๆ ก็เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติ รวมถึงหนังของจระเข้ด้วยนะ ก็เลยทำให้มีการล่าเอาจระเข้ที่อยู่ตามธรรมชาติ มาชำแหละเอาหนังไปขาย จนทำให้ปริมาณของจระเข้ที่อยู่ตามธรรมชาติลดลงอย่างรวดเร็ว จนเกือบจะสูญพันธุ์เลยทีเดียว ต่อมาในปีพ.ศ. 2489 ก็มีคนที่มองเห็นปัญหานี้ เห็นว่าถ้าขืนปล่อยไปแบบนี้แล้ว อีกหน่อยจระเข้ก็คงจะสูญพันธุ์ไปอย่างแน่นอน ก็เลยเริ่มต้นเพาะพันธุ์จระเข้ด้วยตนเอง จนประสบผลสำเร็จ กลายมาเป็นฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ที่เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบันทั้งเดี๋ยวนี้ นอกเหนือจากฟาร์มจระเข้สมุทรปราการแล้ว ในประเทศไทยยังมีฟาร์มเพาะเลี้ยงจระเข้อื่นๆอีกเช่น ฟาร์มจระเข้สวนสามพราน ฟาร์มงูบางปะอิน ฟาร์มแสงอาทิตย์จังหวัดอุทัยธานี ฟาร์มจระเข้นครสวรรค์เป็นต้น
แล้วอย่างนี้เขาเลี้ยงจระเข้เพื่อเอาแต่หนังไปขายอย่างเดียวเหรอ
ถ้าเป็นสมัยก่อน แน่นอนว่าธุรกิจเกี่ยวกับจระเข้ก็จะเน้นไปที่การชำแหละเพื่อส่งออกหนังจระเข้ไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น กระเป๋า รองเท้า เข็มขัด และอื่นๆอีกมากมาย แต่ก็ยังมีอีกมากที่ไม่รู้ว่านอกจากหนังแล้ว ส่วนอื่นของจระเข้ก็สามารถนำมาบริโภคได้ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่เนื้อจระเข้ที่มีการวิจัยพบว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ และยังใช้เป็นส่วนผสมเป็นยาบำรุงร่างกายได้อีกด้วย นอกจากเนื้อแล้ว กระดูกและฟันจระเข้ก็ใช้เป็นส่วนผสมของยากพอ ไขมันก็นำไปใช้เป็นน้ำมันทาถูนวด แก้ฟกช้ำ น้ำร้อนลวก รวมถึงยารักษาโรคผิวหนังและแผลสด ส่วนอุ้งมือและอุ้งเท้าก็สามารถนำมาตุ๋นเพื่อทำอาหารบำรุงสุขภาพ ช่วยป้องกันโรคตับแข็ง และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของไต เลือดจระเข้นำมาตากแห้งทำเป็นผงช่วยรักษาโรคมะเร็งได้ ไข่จระเข้มีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคตับ ความจำเสื่อม ด้วยเหตุนี้จระเข้จึงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากเลยทีเดียว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจระเข้ที่น่ากลัวจะมีคุณค่ามากมายขนาดนี้ ได้ยินแล้วก็อย่าไปลองลิ้มชิมรสเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นมาเลย